สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง แมววิเชียรมาศ แมวไทยโบราณที่หลายคนยังมองข้าม ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แมววิเชียรมาศเป็นแมวไทยโบราณที่มักเลี้ยงกันในวัง ตั้งแต่สมัยอยุธยา และเป็นแมวมงคลตามตำรา สมัยก่อนมีความคิดที่ว่า แมววิเชียรมาศเป็นแมวมงคล คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้ เมื่อสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2 แมวไทยทั้ง 17 ชนิดในพระราชวังของกรุงศรีอยุธยา ได้ถูกชาวพม่าและเชลยนำไปที่พม่า เพราะชาวพม่าคิดว่าแมวไทยคือทรัพย์สินที่มีค่าชนิดหนึ่ง สืบเนื่องมาจาก แมวไทยในสมัยอยุธยาสามารถซื้อขายได้ถึง 100,000 ตำลึงทอง เมื่อนำแมวมาขายให้แก่วัง หลังจากนั้นแมววิเชียรมาศก็สาบสูญหายไปจากประเทศไทย ต่อมาสมเด็จพระพุทธจารย์พุทธโสโร ได้ไปเที่ยวกรุงศรีอยุธยาล้าง แล้วไปเจอเข้ากับสมุดข่อยที่ไม่ถูกเผา จึงนำสมุดข่อยกลับมา แล้วให้คนไปไล่ต้อนจับแมววิเชียรมาศ จนได้แมววิเชียรมาศกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง แมววิเชียรมาศจัดเป็นแมวไทยพันธุ์แรกที่ชาวตะวันตกรู้จัก สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแมววิเชียรมาศคู่หนึ่ง ให้แก่กงสุลชาวอังกฤษที่ชื่อนายโอเวนกลู และกงสุลท่านนี้ก็นำเจ้าแมววิเชียรมาศไปมอบต่อเพื่อเป็นของขวัญให้แก่น้องสาวของเขา ต่อมาน้องสาวของเขาก็ได้นำแมวคู่นั้นไปประกวดในงานแมวที่คริสตัลพาเลส ณ กรุงลอนดอน โดยในการประกวดครั้งนั้นแมววิเชียรมาศก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาครอบครอง สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ชาวต่างชาติที่เข้าไปชมงานเป็นอย่างมาก โดยชาวต่างชาติเรียกแมวพันธุ์นี้ว่า Siamese Cat ตามชื่อของประเทศสยาม มีการตั้งชมรมแมววิเชียรมาศที่ประเทศอังกฤษอีกด้วย ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แมววิเชียรมาศโด่งดังไปทั่วโลกจนมาถึงทุกวันนี้ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระราชทานแมววิเชียรมาศนี้ ให้แก่ทูตในประเทศต่างๆอีกหลายๆประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆของเรา จนทำให้แมววิเชียรมาศนั้นเริ่มมีการผสมพันธุ์กับแมวชนิดอื่นๆ ทำให้ทุกวันนี้หาแมววิเชียรมาศแบบ 100% แบบถูกต้องอย่างสมัยก่อนนั้นได้ยากมาก แต่อย่างไรก็ตามการที่แมวได้ผสมพันธุ์กับสายพันธุ์อื่นๆนั้นก็ยังมีข้อดี ตรงที่ทำให้ข้อบกพร่องของสายพันธุ์นี้ได้หายไป เช่น หางที่คดงอหรือหูที่กลม แมววิเชียรมาศมีความหมายว่าเพชรแห่งดวงจันทร์หรือมูนไดมอนด์บางตำราก็เรียกว่าแมวแก้ว ซึ่งคำว่าวิเชียรแปลว่าแก้ว แมววิเชียรมาศนี้แต้มตามตำราว่าไว้ว่าจะต้องเป็นสีดำดักหมึกวาดไว้ แต่ปัจจุบันนั้นเมื่อดูให้ดีแล้ว แต้มที่เราเห็นจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ ไม่ใช่สีดำสนิท หรือที่ต่างประเทศเรียกว่าสีซิลบาว หรือแต้มสีครั่ง ที่ต่างประเทศจะมีแต้มสีอื่นที่หลากหลายกว่า แต่ในประเทศไทยเราจะยอมรับเฉพาะแต้มที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม และแมวจะต้องมีนัยตาสีฟ้าเท่านั้น ปัจจุบันสามารถที่จะรวบรวมแมวสายพันธุ์วิเชียรมาศได้มากถึง 8 สายพันธุ์ด้วยกัน ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ยังคงโครงสร้างของแมววิเชียรมาศไว้สัดส่วนใหญ่ โดยลักษณะเด่นๆของแมววิเชียรมาศก็คือจะมีนัยตาสีฟ้า มีขนที่สั้นและหนา สีเมื่อตอนเด็กๆจะออกครีมครีม พอโตขึ้นมาหน่อยสีก็จะค่อยๆเข้มขึ้นตามลำดับจนเป็นสีน้ำตาลเข้ม มีแต้มสีน้ำตาลอ่อนหรือมีแต้มสีครั่ง แต้มสีทั้งหมดจะอยู่ที่ 1 บริเวณใบหน้า หูทั้งสอง เท้าทั้งสี่ข้าง อวัยวะเพศและหาง รวมทั้งหมดเป็น 9 แห่ง หัวจะต้องไม่กลมหรือแหลมจนเกินไป หน้าผากใหญ่และแบน จมูกสั้น หูใหญ่ หูจะต้องตั้งสูงเด่นอยู่บนหัว หางยาว ปลายแหลมชี้ตรง โคนหางใหญ่และค่อยๆเล็กลงเรียวกลมไปจนสุดปลายหาง ขายาวเรียวได้สัดส่วนกับลำตัว แมววิเชียรมาศมีลักษณะนิสัยที่มีความปราดเปรียวและแวดระวังภัยตัวเองได้เป็นอย่างดี มีท่วงทีท่าทางที่สง่า รักเจ้าของ แต่ก็ไม่ชอบถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่เท่าไหร่นัก เป็นแมวที่มีพลังเยอะ ขี้เล่น อีกทั้งยังขี้อ้อนอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเมาส์จากเหล่าผู้เลี้ยงว่า แมววิเชียรมาศนั้นเป็นแมวที่พูดเก่งเอาอย่างมาก แถมยังพูดเสียงดังอีกด้วย สำหรับเรื่องราวของเจ้าแมววิเชียรมาศในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือต้องการคอนเทนต์แมวในรูปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือหากเพื่อนๆสนใจในตัวของเจ้าแมววิเชียรมาศก็อาจจะหา adopt เลี้ยงดู หรือบางครั้งอาจจะได้พบเจ้าแมววิเชียรมาศตามข้างถนนได้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพันธุ์แท้ที่ถูกต้องหรือเปล่า แต่ยังไงเลี้ยงไปเราก็รักอยู่แล้วล่ะค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ